ครับวันนี้ Pleum Jung นะครับก็จะแนะนำสถานที่ถ่ายรูปนะครับเห็นอะไรสวยๆงามๆไม่ได้นะครับก็ต้องมาแบ่งปันกันนะครับ เห็นไหมครับข้างหน้านี่ครับสีเหลืองทองสวยมากเลยครับผม อยู่ตรงห้างเซ็นทรัลชิดลมนะครับผม นี่ครับสวยงามไหมครับ รู้สึกจะเป็นของ DIOR นะครับไม่รู้จะเป็นคาเฟ่หรือที่ขายน้ำหอมนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับยังไม่เสร็จนะครับ เราแนะนำเฉยๆนะครับว่าต่อไปจะมีจุดถ่ายรูปสวยๆแล้วนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสร้างเสร็จยังไงเราจะมาบอกอีกทีว่า เป็นอะไร ขายอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคาเฟ่หรือเปล่าหรือจะเป็นที่ขายน้ำหอมหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมาดูแต่รู้อย่างเดียวว่าสวยงามมากเลยนะครับยังไงก็ฝาก ติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเราจะนำเสนอ สิ่งถ่ายรูปใหม่ๆมาให้ดูนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวรอตอนเสร็จเราจะอธิบายอีกทีนะครับบอกเล่าอีกทีนึงนะครับผม